항상 이렇게 태국 올 때마다 반갑게 맞이해 주셔가지고 너무 올 때마다 기분이 좋은 것 같아요.
ก็ดีใจที่ได้เจอแฟนๆทุกๆคนเลยทุกๆคนน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ผมมาเมืองไทยทีไรเนี่ยแฟนๆต้อนรับผมอย่างน่ารักทุกๆครั้งเลยครับ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าแฟนๆชาวไทยก็คิดถึงคุณมากเช่นกันนะฮะแล้วก็ตั้งใจมาหาคุณเลยนะฮะดีใจใช่ไหมฮะที่พบคุณชาอึนอูถ้าดีใจส่งเสียงหน่อยแล้ว มากฮะที่คุณมาเมืองไทยในครั้งนี้และพวกเขาก็รู้ว่าเพิ่งผ่านวันเกิดของคุณมาเมื่อไม่นานมานี้ด้วย ใช่ไหมฮะ
맞 아요. 맞아요, 맞아요.
ใช่ครับ
จะเป็นไปได้ไหมที่แฟนๆทุกคนจะร้อง Happy Birthday ให้กับเขาตอนนี้ พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม Happy Birthday to you อ่ะ Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday ชาอึนอู
어, ขอบคุณครับ 이렇게 또 축하를 또 받으니까 너무 또 기분이 좋네요.
มีความสุขมากๆเลยครับที่ทุกคนอวยพรแบบนี้
ต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าคุณมาในช่วงเวลานี้พอดีก็คือมาในช่วงอากาศร้อนของเมืองไทยพอดีฮะฤดูร้อนเลยจริงๆซึ่งเมืองไทยจริงๆแล้วของเรามีสามฤดูก็คือร้อนร้อนมากแล้วก็ โคตรร้อน นะฮะคุณมาในช่วงเวลาของจุดพีคของเราพอดีเลย นะฮะ ก็เอาเอาแต่เอาจริงๆนะเมืองไทยจริงๆเราไม่ร้อนขนาดนี้แต่ด้วยความฮอตของคุณน่ะคุณมาถึงปุ๊บอ่ะมันแบบร้อนร้อนไปหมดเลยใช่ไหมฮะทุกคน
덥 다.
ร้อนจังเลย
อย่างนี้คุณต้องบอกวิธีการคลายร้อนแล้วล่ะฮะว่าคุณมีวิธีการคลายร้อนยังไงบ้างฮะคุณชาอึนอูฮะ
어, 어? 아, <laughs> 아, 사실 아까 에스엔에스, 어잉? 어, ขอบคุณครับ 아까 에스엔에스를 하나 올렸는데 그 낮에 일어나서 날씨가 너무 햇살이 딱 비쳐서 이렇게 덥기도 하고 수영을 했거든요. 그래서 그걸 보고 말씀해 주신 것 같아요.
คือทุกคนพูดกันเพราะว่าเห็นรูปที่ผมลงไปใน เอส เอ็น เอส ใช่ไหมครับ เมื่อเช้าตอนตื่นมาเนี่ยอากาศร้อนแล้วก็เห็นแสงแดดร้อนมากๆก็รู้สึกว่าอ่ะไปว่ายน้ำสักหน่อยดีกว่าแล้วก็ลงรูปไป
อ่าแล้วบอกเลยว่ากดไลค์กันไวมาก
어? 어?
아, 감사합니다. 근데 저는 사실 이렇게 태국에 와서 뭔가 하니까 수영하고 싶어서 아까 수영을 했던 거고, 원래는 좀 약간 아이스크림을 제가 좋아해요. 그래서 아이스크림을 좀 먹거나 그러는 편인 것 같습니다.
พอมาที่เมืองไทยก็รู้สึกว่าอยากจะว่ายน้ำแต่ว่าปกติแล้วเวลาที่รู้สึกร้อนเนี่ยผมชอบทานไอศครีมครับก็จะทานไอศครีม
อ๋อด้วยนะฮะทั้งสองอย่างเลยแต่ว่าคุณว่ายน้ำได้เรื่อยๆเลยฮะแฟนๆพร้อมกดไลค์ให้ฮะ
어, 네. 오세요. 같이 수영해요. 같이 수영해요.
มาว่ายน้ำด้วยกันไหมครับ
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะคุณชาอึนอูเดี๋ยวพื้นที่สระจะไม่พอนะฮะเพราะว่าทุกคนเตรียมชุดว่ายน้ำแล้วเนี่ยเขาเตรียมชุดว่ายน้ำแล้วใช่ไหมจ๊ะเขาเตรียมกันแล้วว่าทำยังไงดีล่ะทีนี้
어, 어, 장난입니다.
ผมล้อเล่นครับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันฮะคุณชาอึนอูฮะเห็นคุณพูดคุณชาอึนอูพูดภาษาไทยดีมากๆเลยอ่ะในโอกาสที่เข้าช่วงหน้าร้อนของเราแล้วตรงนี้อยากจะให้พูดสักประโยคหนึ่ง
네, 알려주세요.
ได้ครับสอนหน่อยครับ
นะฮะพูดอย่างนี้อย่างนี้นะฮะสาดน้ำใส่ใครก็ไม่เท่าสาดใจใส่เธอทันไหมฮะ
สัตว์ไม้
สาดสาดน้ำก่อนฮะอย่าไม่ไม่ฮะสาดน้ำใส่ใคร
สัตว์น้ำใสไกล
ก็ไม่เท่าสาดใจใส่เธอ
ก็ไม่เท่าใส่ใจใส่เธอ
อ่าคุณบอกความหมายเขาหน่อยสิบอกความหมายเขาหน่อยความหมายก็คือแบบว่าสาดน้ำยังไงก็ไม่เท่ากับว่าเราได้สาดหัวใจใส่กับทุกคนแฟนๆของคุณชาอึนอูเพราะฉะนั้นคุณต้องพูดแล้วส่งความรู้สึกให้ไปถึงข้างหลังเลยฮะคุณชาอึนอูฮะ
อ๋อสัตว์น้ำใสไกลก็ไม่เท่าใส่ใจใส่เธอ
ชัดไหมโอเคไหมถ้าโอเคปรบมือหน่อยฮะชัดมากฮะชัดมากเลยวันนี้เรามาในธีมของ Awesome Night with CHA EUN WOO นะฮะเป็นงานปาร์ตี้ของเราซึ่งแฟนๆมารอกันอย่างล้นหลามมากเลยฮะคุณชาอึนอูฮะมาจากทุกทั่วสารทิศของเมืองไทยของเราเพื่อมาเจอคุณในวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะเป็นโอกาสดีที่คุณจะได้เชิญชวนแฟนๆทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาเข้ามาร่วมปาร์ตี้กับคุณนะฮะ
어, ครับ
คุณไปเชิญเขาด้วยตัวเองดีไหมฮะคุณชาอึนอูฮะ
아, 그 초대하다 뭐 재밌게 놀자가 혹시 뭐예요? 같이 놀자. มาสนุก มาสนุกกันนะ 어, 아로하 มาสนุกกันนะ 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 One more time. มาสนุกกันนะ 오, ขอบคุณครับ
มาสนุกกันนะทุกคน เอาล่ะฮะคุณชาอึนอูฮะคุณชวนแฟนๆมาร่วมสนุกกับคุณในปาร์ตี้ของคุณแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีกิจกรรมสนุกๆที่จะให้คุณร่วมสนุกกับแฟนๆและแฟนๆได้ร่วมสนุกกับคุณฮะ
어, 어, 재밌을 것 같습니다.
น่าจะสนุกครับ
ฮะคุณพร้อมไหมฮะ